บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนในหัวข้อเรื่อง หลุมฝังศพของเชบนา และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม อิสยาห์บทที่ยี่สิบสอง ข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบสี่นะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่ยี่สิบสอง ข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบสี่ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ว่า ไปเถิด ไปหาพนักงานคนนี้ ไปยังเชบนาผู้ดูแลราชสำนัก และจงพูดกับเขาว่า เจ้ามีสิทธิ์อะไรที่นี่ และเจ้ามีใครอยู่ที่นี่ เจ้าจึงสกัดอุโมงค์ที่นี่เพื่อตัวเจ้าเอง สกัดอุโมงค์ในที่สูง และสลักที่อยู่สำหรับตนเองในศิลา ดูเถิด เจ้าคนแข็งแรงเอ๋ยพระเจ้าจะทรงเหวี่ยงเจ้าออกไปอย่างแรง พระองค์ จะฉวยเจ้าให้แน่น และม้วนเจ้า และขว้างเจ้าไปอย่างลูกบอลยังแผ่นดินกว้าง เจ้าจะตายที่นั่น และที่นั่นจะมีรถรบอันตรการของเจ้า เจ้าผู้เป็นที่อดสูแก่เรือนนายของเจ้า เราจะผลักเจ้าออกไปจากตำแหน่งของเจ้า และเจ้าจะถูกดึงลงมาจากหน้าที่ของเจ้า ในวันนั้นเราจะเรียกผู้รับใช้ของเรา คือเอลียาคิม บุตรชายฮิลคียา เราจะเอาเสื้อยศของเจ้ามาสวมให้เขา และจะเอาผ้าคาดของเจ้าคาดเขาไว้ และจะมอบอำนาจปกครองของเจ้าไว้ในมือของเขา และเขาจะเป็นดังบิดาแก่ชาวเยรูซาเล็ม และแก่เชื้อวงศ์ยูดาห์ และเราจะวางลูกกุญแจของวังดาวิดไว้บนบ่าของเขา เขาจะเปิดและไม่มีผู้ใดปิด เขาจะปิดและไม่มีผู้ใดเปิดและเรา จะตอกเขาไว้ เหมือนตอกหมุดในที่มั่นคง และเขา จะเป็นที่นั่งมีเกียรติแก่เชื้อวงศ์บิดาของเขา และเขาทั้งหลายจะแขวนไว้บนตัวเขาซึ่งน้ำหนักทั้งสิ้นของเชื้อวงศ์บิดาของเขา ลูกหลานผู้สืบสาย ภาชนะเล็กๆทุกชิ้น ตั้งแต่ถ้วยจนถึงเหยือกทั้งสิ้น คุณผู้ฟังครับในพระธรรมอิสยาห์บทที่ยี่สิบสองเป็นคำเตือนถึง เชบนาผู้ดูแลราชสำนัก เพราะเขาเชื่อว่า เขาไม่ต้องการพึ่งพาใครๆนะครับพระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะทรงหาคนมาแทนที่เขาซึ่งเป็นคนที่พึ่งพาในพระองค์ พระองค์กล่าวว่าเราจะผลักเจ้าออกไปจากตำแหน่งของเจ้า และเจ้าจะถูกดึงลงมาจากหน้าที่ของเจ้า เราจะเรียกผู้รับใช้ของเราคือเอลียากิม เราจะเอาเสื้อยศของเจ้ามาสวมให้เขาและจะเอาผ้าคาดของเจ้าคาดเขาไว้ และจะมอบอำนาจปกครองของเจ้าไว้ในมือของเขา คุณผู้ฟังครับเมื่อเราอ่านพบถึงบุคคลทั้งสองนี้อีกครั้ง เอลียาคิมถูกระบุว่า เป็นผู้บัญชาการราชสำนัก และ เชบนา ถูกเรียกว่าราชเลขา คุณผู้ฟังครับ ดับเบิลยู บี เยส ซึ่งเป็นนักกวีชาวไอริชต้องการให้ฝังร่างของเขาไว้ภายใต้เบนบันเบลภูเขายอดราบอันโดดเด่นที่เขาใช้ตั้งชื่อหนึ่งในกวีบทสุดท้ายของเขานะครับท่อนสุดท้ายของกลอนบทนี้ถูกสลักไว้บนป้ายหลุมฝังศพของเขา ซึ่งมีข้อความสลักไว้ว่า ทอดสายตาอันเย็นชาไปยังชีวิตไปยังความตายคนขี่ม้าเดินทางผ่านไป คุณผู้ฟังครับ มีการคาดเดากันมากมายถึงความหมายของประโยคนี้ บางทีอาจจะเป็นการที่ผู้เขียนยอมรับความเป็นจริงทั้งชีวิตและความตาย ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับเยสก็ได้ตามที่ปรารถนาทั้งสถานที่ในการฝังร่างของตนและข้อความที่สลักบนป้ายหลุมฝังศพ แต่ความจริงที่เย็นชาคือชีวิตของผู้คนดำเนินต่อไปโดยไม่มีเรา ผู้คนไม่สนใจในการจากไปของเรา คุณผู้ฟังครับในช่วงเวลาอันเลวร้ายในประวัติศาสตร์ของยูดาห์ เชบนาผู้ดูแลราชสำนักได้ทำอุโมงค์ฝังศพของตนเพื่อจะรักษามรดกของเขาไว้หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่พระเจ้าตรัสกับเขาผ่านทางผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ว่า เจ้ามีสิทธิ์อะไรที่นี่ และเจ้ามีใครอยู่ที่นี่เจ้าจึงสกัดอุโมงค์ที่นี่เพื่อตัวเจ้าเอง สกัดอุโมงค์ในที่สูงและสลักที่อยู่สำหรับตนเองในศิลา นะครับผู้เผยพระวจนะบอกเขาว่าพระเจ้าจะทรงม้วนเจ้าและขว้างเจ้าไปอย่างลูกบอลยังแผ่นดินกว้างเจ้าจะตายที่นั่น คุณผู้ฟังครับ เชบนาเข้าใจผิดไปสิ่งสำคัญไม่ใช่ที่ซึ่งเราถูกฝัง แต่คือผู้ที่เรารับใช้นะครับคนเหล่านั้นที่รับใช้พระเยซูมีความมั่นใจอย่างเหลือล้นว่าคนทั้งหลายที่ตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นสุข นะครับเรารับใช้พระเจ้าผู้ทรงห่วงใยเสมอต่อการจากไปของเรา พระองค์ทรงรอคอยการมาของเราและยินดีต้อนรับเรากลับบ้าน คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและก็ใคร่ครวญดูว่า ชีวิตของคุณแสดงให้เห็นว่าคุณกำลังรับใช้ผู้ใดอยู่ และ คุณอยากจะเป็นที่จดจำในแบบใดบ้าง แล้วมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตโดยรอคอยเวลานั้นที่จะได้อยู่กับพระองค์ชั่วนิรันดร์ จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ และถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และผ่านทางโทรศัพท์นะครับที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรสวัสดีครับ
ขอให้ข้าเดิน ตามน้ำพระทัย ขอให้หัวใจอยู่ในพระองค์ ขอให้ข้ารัก สัตย์ซื่อและมั่นคง ถวายเกียรติองค์ แด่พระเจ้าผู้ทรงพระคุณ ขอชีวิตข้า อยู่เพื่อพระองค์ ขอยำเกรงพระเจ้าตลอดไป ขอมอบชีวิต อุทิศด้วยสิ้นสุดใจ อยู่เพื่อรับใช้ ตราบลมหายใจของข้าที่มี ข้าถูกตรึงไว้ ที่บนไม้กางเขน ไม่มีชีวิต ของข้าอีกต่อไป มีองค์พระคริสต์ สถิตอยู่ในหัวใจ หมดทั้งกายและใจชีวิตของข้าเป็นของพระองค์ ข้ามีชีวิต อยู่เพื่อพระคริสต์ หมดเวลาชีวิตได้กำไร ข้าจึงไม่มี ชีวิตเพื่อข้าต่อไป อยู่เพื่อรับใช้ ใจศรัทธาในพระเยซู ข้าถูกตรึงไว้ ที่บนไม้กางเขน ไม่มีชีวิต ของข้าอีกต่อไป มีองค์พระคริสต์ สถิตอยู่ในหัวใจ หมดทั้งกายและใจชีวิตของข้าเป็นของพระองค์ ข้ามีชีวิต อยู่เพื่อพระคริสต์ หมดเวลาชีวิตได้กำไร ข้าจึงไม่มี ชีวิตเพื่อข้าต่อไป อยู่เพื่อรับใช้ ใจศรัทธาในพระเยซู ข้าจึงไม่มี ชีวิตเพื่อข้าต่อไป อยู่เพื่อรับใช้ ใจศรัทธาในพระเยซู ข้าจึงไม่มี ชีวิตเพื่อข้าต่อไป ทั้งกายและใจ ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์